เนื้อเต็มเต็มเลยล่ะนี่ต้มส้มส่วนน้ำมันฮ้อนเนาะ
ครับผม
แล้วก็อันนี้โคหอมๆกินกับแจ่วปลาแดก
ซอยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
น้ำมันยังสิได้สมค่อยลอยนัวๆพ่อ
ยาได้แต่หน่อยสีส้มๆสีจาดจีดจังหน่อยแซ่บพักสุกแล้วล่ะครับพี่น้องคน
ลายลาย ลายลายลาย
มา มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อ
นั่น อู้เป็นตาแซ่บแต่พ่อ มีขวดจิโปม มีแจ่วบองถ้วยยักษ์จ้ะ
บอกนำเนี่ยสวัสดีครับพี่น้องครับ พาหลานเลาะดินครับเนี่ยนะ
มะลิ
พาหลานน้อยลงมาหาดินค่ำแล้วครับข้าหลังมือก็มีนกเขามาลงหากินนะนะพาเพิ่นเบิ่งนกเพิ่นแหละ <laughs> ตาน้อยลืมจับรถ <laughs> พาปีนมีไหวเด้ เสลอเสลอละว่าละว่าเสลออีละ
นี่แหละพามา
ว่ากับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ดูอีละละว่าเสลออืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สุจ้าสุจ้าเร็วอีละสุจ้าเร็ว
ชาวมะลิ
สุจ้าพี่น้องเวลาเอ้ยเพิ่นแล้วอ๋ออย่าทิมพาได้ละเอ้ย
โอ้ ยตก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 ลูกตก
เพิ่นเพิ่นเพิ่น
เฮ้ย
ดีวะละดีวะ
ดีใจครับผม
ได้ขี่รถดีบ่ลูกอื
เดี๋ยวหน่อยพามาขี่รถครับผม
ม ป้าหลานน้อยดินครับพี่น้องสามคำ อ่าขี่รถน้อยดินเหล่านี้ละ ถ้าเบิ่งนกเบิ่งหนูไปครับพี่น้องจังไรนกเขาก็ลงมาหากินหญ้าเหล่านี้เจ้าเข้มมาหาไล่นกไปเบิดแล้ว
นกเขามาหาเหรียญอยู่แถวนี้สวัสดีครับพ่อครับ
แมนมันมาตอดกินดอกหญ้า เอ้ย <laughs> ดีไว้ล่ะดีวะ
อย่าเฮ็ดปากจูเฮ็ดปากจู
แล้วพุ่นแล้ว
สวัสดีจ้าพี่น้อง กำลังเฮ็ดข้าวให้ เจมะลิค่ะ
โอ้
ตุนข้าวโอ้ยมะลิมันสิเจ็บคอแหม
โ
มารยาทบ่เคยมี
ห หาวดองๆครับผม
มีความสุข อาจจะขี่รถ วันนี้ทำข้าวตุ๋นปลาแซลมอนจ้ะใส่ผัก มีหอมใหญ่มีกะหล่ำนิดนึงมีผักตำลึงมีแครอทหัวไชเท้า กำลังคิดว่าสิใส่บรอกโคลีบ่ซั่นเด้อจ้ะ บรอกโคลีหนึ่งดอก น่ารักไหมผักสต๊อกคุณมะลิ เฮ็ดล้างแล้วก็อันนี้สต๊อกไว้พี่น้องยามสิใส่มันจั่งอั่นสะดวกสบายจ้ะอ๋อลืมใส่บักเขือเทศให้เราตัวนี้ว่าแล้ว อาลีมากินข้าวใส่บักเขือเทศจ้ะพี่น้อง ปาดใส่เพิ่นนำจักหน่อย นี่ไง คุณย่าอยากดูว่าแต่ละวันหลานกินอะไร สารอาหารครบไหม
อย่าตู้
ครบอยู่เด้อจ้าคุณย่า
มื้อนี้พอดีไปอันตลาดห้วยเพิงกลับมาครับพี่น้องเห็นเด้ได้อันกิโลมาครับนะ ตัวงามงามเด้
เขาไปตลาด
ป๊าด
แต่ว่าปลาได้แต่ปลานอนหลับใครแต่ว่ามันหลับใหม่ๆอยู่ อ้าวมัน ว่าตะเก้าคือลอยน้ำดีอยู่คุณยายนะ โอ้ยปลามันถึกสะดุ้งมันนอนหลับแล้วเรา นี่ครับพี่น้อง
อืม
นี่แม่นอันปลาซีพีแล้วครับเป็นปลาหนองปลาเขินครับอ่างห้วยเพิงครับเป็นปลาอ่างแต่ว่าตัวนี้มันโอนดี มันส่งนี่เนี่ยโอนเด้ เนื้อเต็มเต็มเลยแหละนะ เอา ละเอียดเลยกินแล้วลูกต้มส้มส่วนน้ำมันฮ้อนเนาะ
ครับพ่อครับ
แล้วก็อันนี้โคหอมๆกินกับแจ่วปลาเดะบองแจ่วแมงดาเฮา คืออย่างละเฮาท้าซั่นน่ะย่างกายไปเสียงเนี้ยเสียงมันดังโคกคักโคกคักนั่นห้วยหรือ
อันนี้ร้อยหนึ่งบ่ครับพ่อครับ
แม่นลูก ร้อยนึงได้ ว่าง เจ็ดสิบตัวได้บ่น่าจะได้เนาะ
อืมได้หลายอยู่เดะเนาะครับพ่อครับ
เนาะประมาณนี้แหละ
ตัวใหญ่งามอยู่ครับ
หกสิบเจ็ดสิบนี่แหละ
ปลานี่ก็น่าจะประมาณเก้าสิบบาทบ่ครับพ่อ
เออแม่นเลยลูกเก้าสิบบาทพอดีมีฮอดโลเก้าขีด
อืม ครับ
ขีดละสิบบาทน้อง เราเอากิโลน ไปใส่แล้วก็เราเอาปลานี่ไปเอ็ดโคไว้ต้มครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวไอ้โคปลานี่ละก่อน แม่ไข่ย่างคักคนนี้พี่น้องฮะนะ
ฝากน้องมะลิสองหน่วยน้องมะลิไปทางไหนละบาดโอ้ควรอุดไฟ
ปลานิลแม่ไข่ก็มีมันติดแหน่เล็กน้อย
ดูดขยะ
ปลานี่มันมีค่อยหลายเด้เป็นปลาอ่างครับพี่น้อง
น้องมะลิไปไหนถึงนั่นหรอบ่
บ่นั่นขี่อยู่รถอยู่น้ำถนน
วันนี้เราใส่กิโลกันเด้อพี่น้องเอ้ยกิโลจิโป่มนี่แหละครับ
นี่อีแม่เราสิใส่ให้
มีแต่ตัวงามๆเลยโอ้เซียนใส่จิโป่มอยู่พุ่น
Oh my god Oh my god Oh my god
จุงจุง จุง จุง จุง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  จุงจุงสวัสดีค่ะอา
มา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 
อืม
สวัสดีค่ะ
บ่สน
หิวเหรอเด้ทรายเอ้ย
<chuckles>
เกลี่หิวละเกลี่
ไก่ มากินข้าว
จุจุงจุงจุจุงจุจุจุงจุจุงจุจุง
เข็มขัดกับฮาจิโกแล้ว
มามาลงมากินข้าวบาทนี่ละ
มาขี่รถนี่คันนี่ต่อ
ไป มากินข้าวเด้อบาทนี้
เบิ่งเนี่ย
ใช่
เอ้ยบ่แม่นไปเฮือนไอ้กุ้งบ่
เฮาเฮาเผลอเนาะ
แต่ว่าบ่เห็นผ่านเลยเด้
ไม่เห็นผ่าน
ชึ่งตื้อชึ่งกินข้าวมัมมัม
ไม่เห็นไอ้ ท่านเห็นไอ้ดินเนี่ย
มัมมัมมัมมั
ท่านเห็นไอ้ดินมาจากเธออยู่มือนี้
ม
ยัง
ไอ้กุ้งก็เพิ่งมาบางอย่างนี่ น้องมะลิยังกินแบบบดหยาบอยู่นะคะเพราะว่าน้องมะลิยังมีแบบว่า สำลักอหย่างจั่งซี้นะแขวเพิ่นเนาะก็ได้สองอันเล่ม ถ้าฟันออกครบสี่ซี่จะให้กินเองค่ะ มะลิขา อ่ะชิมชิม
เอ้า ออกมาก็หน่อย
ชิม
อ๋อประมาณหกสิบเจ็ดสิบละ
ชิมหน่อยรสชาติอาหารเป็นยังไงวันนี้ฝีมือกฐินน้อยเป็นไง
พี่น้อง ตัวละสองบาท
อร่อยไหม
บ่มีดอกแถวโป่ง
อร่อยไหมคะ อร่อยโอเคผ่านใช่ไหมคะ อืมอร่อยเยี่ยมไหนเยี่ยมทำไงตาน้อยพาทำเยี่ยม
เยี่ยม เยี่ยมมาดิเยี่ยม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 
เอาอีกเอาอีกเอาอีกครับ
เออเห็ดอุ๊ยตาสั้นบอกหรอก
อ้าม
จะมันกินแห้ง
เยี่ยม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 
อ้ามเชียวอ้า
บัตเตอร์น่ะบ่กล้าเลยเห็นมารีแสดงอาการ
มารีเสียงดังบัตเตอร์ตกใจ
งบสั่งงบแบบว่าได้ เจอน้ำมันแย่มันเล่นไม่แย่มัน
เมื่อนี้เราเป็นผู้ต้ม
จะไปหาทำนิด
สู่กินเด้อพี่น้องเอ้ย
ปนิดทำอะไรปนิดนะ
นี่ ใส่เครื่องเทศเครื่องหอมลงไปก่อน
อิ่มอิ่มนะคะ
ลืมผงชูรสพี่น้องเสือไว้ก่อน นี่ ตัก
ยอดรสดีบ่พอ
ฮะ
ยอดรสดีบ่
ไม่เอาลูกเอ้ยสูตรของพ่อมีได้รสดี
บ่ อืม มาแต่อย่าลืมผักกระแยงหรอวะ
เออผักกระแยงสมิลืมก็ปลาลงหม้อกันเด้อพี่น้องไอ้บ้านนี้
กินน้ำหน่อยค่ะ
มื้อนี้ต้มแบบน้ำมีหลายประเด้อเด้อพี่น้องเอาแบบ
ลอย
พอเจาะ
ลอยเลยลอยเลย
เสื้อมะเขือเคือก่อนบ้าน นี่มะเขือเคือพี่น้องเอ้ย
อร่อยเลย
คันทาง หนองคายมุกดาหารเพิ่นก็ว่ามะเขือเลน
มะเขือแลนบ่ครับ
มะเขือเลน
อืม
<laughs> สมัยพ่อเป็ดของน้ำหรือว่า ใส่มะเขือเลน <laughs> โอ้ยเพิ่นเป็นมะเขือเลน
เอาอีกเหรอคะ
<laughs> จับมาแม่นมะเขือคือพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ้านคอยห้องมะเขือคือว่ะนี่ ยังมะขามบ้าน แต่ว่ามะขามตัวนี้ลูกสาวว่ามันจะส้มกว่ามะขามที่ยายปางเฮ็ดไว้ ซื้อมาจากตลาด โอ้ยเขาแกะซะเลยแบบนี้อยู่โอ้นี่เด้เนาะ
ถูกใจลูกเคยอะพอเออ
โอ้นี่นี่นี่ คันรู้จักว่ามันส้มแห้งเขาก็จะเฝ้าเสื้อหลายเนาะพี่น้องเอาพอประมาณซะก่อน
โอเค
สำนี้ก็จะว่าลักส้มจักหน่อยก่อน
เสร็จแล้ วเก่งมากโอ้
ขึ้นในหลายแท้ แต่ก่อนนั้นรุ่นมีได้ในเด้บัดนี้เป็นแพ็คถึงในเลย
ไหนคะ
อืมข้างในน้ำหอมมันดีครับ
แม่นลูกเอา ย่างไปเลยละบัดนี้
เบิดแล้วครับพ่อครับ
เมื่อมาพูดเสื้อผ้าแหมผ้าเสื้อที่หลังครับอย่างเงี้ย ปลูกเมื่อวานนี่เด้อพี่น้องนี่นะ หลานเพื่อนนิดได้มาเฮิน
ว่าโสชื่นว่าหรอ
ลูกสาวก็เลยปลูกมาซื้อดีเถอะลูกหั่นน่ะ อันไปขุดขี้ดินนั่นอยู่นี่แหละมาซื้อ ลูกสาวเว่าเอากันไกลหนีบเอาพร้อมยังมีซ้ำพุ่นเนาะ พักกระแยงทงให้ทงหน้าครับพี่น้อง ย้อนเอาซุ่มมันสูงนี่ละก่อนนี่เออแต่น้อยเก็บผักตัวอีละมะลิเอ้ย
ต้นยังไงเอาเลยพอนั่นละ
นี่บ่
ลูกว่ากี่ที่หรอ
เปิ๊บ เบ้ยป่านเพิ่นหามา
เอาไส้เป็นผู้ปลูกกัน
<laughs> บ่เอา
สดชื่น
เสื้อสีหลายๆจักหน่อยเนาะจังหอมดี
แม่น
แต่ว่าบาดจะปงหม้อเพิ่นเด้อพี่น้องละเสื้อเอาเลือกเอายอดใหญ่ๆก็ซุ่มน้อยให้มันใหญ่ซะก่อน
ปงกับตัดก้น
เดี๋ยวมันก็เตะออกเด้นี่ นี่ล่ะเก็บมาจากทงให้ทงนาประหยัดกินซะก่อนพี่น้องมันมีทันหลายไปเลยยอมกิน ไปล้างก่อนบัดนี้
อีกกะละมังหนึ่งอยู่หม้องนี้ครับผม อันนี้ครับ อันนี้นี่ทรายกับพ่อน้อยเป็นผู้ปลูกไว้ครับนี่ครับ ปลูกไว้ลังโฟมครับ ไก่มาเคลียร์โฟมแตกน้ำมันก็เลยแบบว่าบ่ได้ขังสูงครับผม
ได้ปางว่าเอาอันมาคือคือเสื้ออีในว่าซั่น มันมีได้หน่วยแดงพะนะ
เพิ่มเติมมาสิครับ
อืมบัดนี้เพิ่นได้หน่วยแดงมาให้เด้อพี่น้อง
น้ำมันยังสิได้สมปล่อยๆนัวๆครับผม
อืม บางยาได้แต่หน่วยสีส้มๆบัดนี้ได้หน่วยสีอันอ่อนเหลืองๆแดงๆ
ติดใจเขาเกี่ยม
เสื้อหมดนี้ล่ะพี่น้อง
อร่อยไหมคะ
เพิ่นว่าเอาสีส้มไปลอยจังไหม ราคาโคตรแล้วสนุก มามาแซ่บๆน้ำเดียวเด้อครับหน่วยนี้เป็นเพื่อว่า
น้องต้องเคี้ยวก่อนนะเคี้ยวดีๆ
เป็นแมงตัว โอ้ย
<laughs> โอ้ใส่หมดเลยครับผม
หมดเลยพี่น้อง
โอ้สมปล่อยๆดีคักขนาดแล้วครับผม
พูดลง มันเคยอยู่ซุกหรอบ่ จักหน่อยก่อนเนาะ
ครับผม
ย่านมันมีทันเนี่ยซุกอีกจักหน่อย
อยู่ไสเดี๋ยวนี้มันพอใจแล้วบ่
แม่ก็ได้ใส่เสื้อเหลืองครับ ไปกิจกรรม
รักในหลวง
อ๋อไป
ใส่เสื้อเหลือง
ขอจิบปวมก่อนครับผม
ข้อยจิโปมพอดีก็สิสุกทันกันล่ะลูก
เนี่ยจะได้เอาน้ำปลามาหยอดวันนี้ครับ
ใส่แล้วเด้อลูก
อ๋อใส่น้ำปลาเรียบร้อยแล้ว
อย่าเห็ดเค็มหลายพ่อเลาสิให้ แกงหยอดน้ำปลา
ใส่น้ำปลาหยอดตบท้ายมันจังสิหอมครับผม
แม่น
อื
ได้แล้วเพิ่น
ม
ร้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เราบ่มีหม้องป่นแถวเราน่ะมันอึด เพิ่นป่นมาแต่ตีนภูพู้นเดะ ได้แล้วพี่น้อง กระทะสิเริ่มไหม้แล้ว
ให้ลองเอาจากตัวหนึ่งไปให้ไส้ซิมนะครับ
เอา
นี่ครับเอาไปให้ไส้ซิมครับผม
เนี่ยเห็นแม่กินนี่ยังเลยอยากกินโลด อืมแซ่บมัน
พอนั่งเห็นหยังครับ
โอ้ปิ้งมาคิดตัวลูก
อังอิหยัง
เอาปิ้งข้างข้างล่างก็ได้บ่ครับพ่อ
ได้ลูกนี่เลยโอ้เนี่ยโอ้หาดแล้วโอ้เสียดายเด้อ
แน่นั่นนั่นแล้วมันไหม้
พี่น้อง ปิ้งมาคิดเสื้อน้ำมันยังหอมเด้อพี่น้องมาวันนี้เราเสื้อแล้วครับพี่น้อง
ไก่โอ๊ยประเทศเข้าไปแม่ อุ้ย
ฮักเสือเลยครับน้องให้มันหอม
เอา
มันสีจัดจีดจังหน่อยมันแซ่บเดี๋ยวเอาพักลงเลยก่อน
ต้มแบบผงเลยแล้วพอแล้ว
เออละปงเลยแล้วอุ้ยฟ้ากับสมห้องฟ้าละลงแล้วนะมา ปลาซิวปลาปลาลงนี่ลงตอนได้ครับลงฟ้าห้อง ไปกันเถอะเอา
เรื่องเพลงเรื่องขาลูกไปหาสองขาลายลายสองขาลายลาย
เลยบาท สุกแล้วล่ะครับพี่น้องคนต้มมา
ลาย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 
แต่หึงเติบแล้วครับ
เอาไปมากลาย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 
ต้มปลานิลครับ ปลานิลอ่างห้วยเพิง
มันจะแฉะแต่ประเทศ
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อมันผงหม้อเลยก่อน
มามา
ลงอยู่นะ เคลียร์เบิ่งก่อน เดี๋ยวพอปิ่น
เนี่ย
ถ้วยลายใหม่กันเด้อ
ฟินมาถึงครั้ง
ต้องลายนี้เนาะ
ตรงมีเหลี่ยมมีลายด้วยจ้ะ
นี่ มันแม่นบ่ล่ะลูก ปลาตนปลาตนปรุงลงระวังเด้อน้ำฮ้อนฟงฝุ่นมาเด้อ
บ่โตนบ่โตน มาลดมาลด
นั่นดิ
อู้เป็นตาแซ่บแต่พ่อนะ ลายทวนๆอยู่
โอ้โห
หอมผักกะแยงห่วยห่วย มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้องนี่พาข้าวของเฮามื้อนี้ มีคั่วจิโป่ม มีแจ่วบองถ้วยยักษ์จ้ะ
พอแบบเข้ามา
แล้วก็มี ปิ้งปลาแดกตอนค่ะพี่น้อง ที่เด็ดที่เด็ดอยู่ที่ต้มปลาจ้ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อ
เจียวบองถ้วยเก่านี่ล่ะพี่น้อง
จำซุมื้อจ้าพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้ก็พิมพ์เข้ามาสนใจเด้อ
ขล่นก่อน ไปวางไว้ตู้กับเขาแล้วมันแห้งจังหน่อยตีให้มันเหนียวเหนียวจังหน่อยก่อนนี่บาด
ฟ้าวกินพ่อฟ้าวกินฟ้าฮ้อง
ฟ้ากะห้องพี่น้องโอ้ยเนี่ย
เจ้าเจ้าเจ้า
<laughs> ฟ้าฝน
เจ้าพอเจ้า
ฝนมีได้แต่ว่าฟ้าห้อง บ้าตกหน่อยเดียวครับพี่น้อง
แม่จานเพิ่นคือบ่ไปไว้นำเจ้าของ
นี่ อันนี้
โอ้
ฟ้าฝนพี่น้อง <laughs> มาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมาเด้อ
เอาหม้องใดจ้ะ
มาแซ่บๆน้ำเดียวนะครับ
แม่อย่าหันมาข้าวพ่อสิแห้งพ่อบ่เอา
เอามาปิ้นไปเลยยาย ข้าวแห้ง
เอาบักเขือเทศนำจ้ะพ่อ
กินข้าวเสือพัดลมข้าวแห้ง
คือย่านแต่เขาแห้ง
เออข้าวแห้งแล้วมีแซ่บเลยยาย
แม่มาฟ้าวกินเร็วๆย้านฟ้าฮ้อง
โอ้ต้มเผิงมันคือคือเปื่อยจังไหม
โอ้เดี๋ยวมา คักเถอะวะ หอมผักกะแยงเด้อ
กิน
จำแก้วกันเด้อพี่น้อง
อืม แซ่บขนาดพี่น้องหอมผักกระแยงห้วยห้วยอืม
เข้มมันยานเถาแดนมา
เข้มกลับบ้านแม่ แม่ก็พอเจ้าเอิ้นเนาะ ไปนอนไป ไปนอนทั้งซาเล้งเลย
น่ะ
ไข่เค็ม
มันดี
โคจิโร่
คั่วจิโป่มพี่น้อง
ผู้ไทยว่าจิโร่
มันไข่บ่ปะเน้น
กับแจ่วบอง
หึ ปะเน้นไข่บ่เฒ่า
อืม
แกงยอดน้ำปลา
จ้ำกับแจ่วบองติล่ะแม่
อืม
นั่นแหละ
เฮาเดี๋ยวยังคักเลยลูกแจ่วบองกับโคจิโร่แนวนี้เลยพี่น้องแซ่บ มาเด้อครับทุกคนทุกท่าน
ก็เดี๋ยวว่าต้มปลากับคั่วจิกับอันแจ่ว
คักคือเดียว
เข้ามา บ่เข้าได้เข้าละซอง
อืม
ของหวานบ่
ได้ฟังเรามีมาไข่ตัว
อืมหอมผักกะแยงเด้
ไข่ปลานิลพี่น้อง
คือหัวกายเถอะเลยอยู่เถอะ มันถูก <laughs>
ไก่ถ้วยตัวใหญ่
จองตาเด้อ ไข่เค็มหยุด
ไผพ่อเพิ่นบ่ไทย คนอื่น
บ่ แล่นใส่บ่อาทิตย์ น้องมะลิเลยบ่ได้ขี่รถเล่น
อืม
ฝนตกพอกระเทิน
แต่เราก็ขี่แล้วล่ะ ขี่ก่อนกินข้าว
มันดีหน่อยจิโร่
อันจักบาทเกาะจิโปมบ่ทันได้ถาม
หนึ่งร้อยบาท
ร้อยหนึ่งลูก
อืม
อันนี้เก้าสิบมื้อนี้ร้อยเก้าสิบบ่
อืม
บอกเลยว่าตอนเด็กน้อยทรายเป็นแชมป์ขุดจิโปมนำป่าปอ
เสียใจเด้อเดี๋ยวนี้บ่มีปลาป๋อ
อันนี้มันก็บ่ค่อยมีหม้อง มันจะค่ำกันนะพ่อ แหน่สดบักเขือเทศเด้อเพิ่นบ่อยากใส่หลาย
สมไปลอยหอมดี
บักเขือเทศยามมันสุกแล้วมันแซ่บเด้อพ่อ
หอมผักกระแยงนำ
ตอนดิบมันอาจจะบ่แซ่บปานใด
เขาใส่หลายเถาอย่าใส่หลายเถาแล้ววะ
คักพี่น้องเอ้ย ครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ นี่ต้มปลานิลอ่างแถวบ้านห้วยเพิงนี่แหละครับกับโคจิล้อเนี่ยครับอยู่ตลาดห้วยเพิงครับกับ
จัดไป
แจ่วบอง
เจียวบองโอ้แนวนี้เลยพี่น้องแซ่บ
แจ่วบองเกลิ
ขอบคุณครับผม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เด้อครับแซ่บๆเหมือนกัน
แจ่วบองเด้อพี่น้อง